ถ้าเธอคิดจะพึ่งพาใครสักคนขอให้คนคนนั้นเป็นฉันได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวโชโจมังงะเรื่อง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารักนะคะ ราคาเล่มละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ของสำนักพิมพ์บงกชค่ะ ลิซ่าเป็นเด็กมปลายธรรมดาธรรมดา เธอเรียนเก่งและไม่ชอบพึ่งพาใคร วันหนึ่งขณะที่กำลังเดินทางไปโรงเรียน เธอได้พบเข้ากับหนุ่มอันธพาลคนหนึ่งที่ถูกอัดจนน่วม ลิซ่าทนดูเขาหมดสภาพไปทั้งอย่างนั้นไม่ได้ จึงช่วยเหลือเขาเอาไว้ค่ะ และเขาก็บอกว่าจะตอบแทนเธอให้ดี แต่การตอบแทนแบบไหนกันถึงทำให้เธอใจเต้นแรงได้มากขนาดนี้ เรื่องนี้น่ารักมากค่ะ คือแบบโคตรน่ารักเลย คือพล็อตมันดู cliché ใช่ปะคะ แต่ว่ามันสนุกกว่าที่คิดนะ ลิซ่าหรือนางเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่ถือคติว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะทำให้เธอโดดเดี่ยวไม่กล้าขอความช่วยเหลือใคร แถมยังฟอร์มจัดและปากแข็งด้วย ทั้งๆที่ตัวเองก็ต้องการใครสักคนเหมือนกัน ส่วนพระเอกเนี่ยให้อารมณ์แบบอุเมะจังใน Wind Breaker ค่ะ คือแบบเขาเป็นที่รักของทุกคน กล้าหาญและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีกลุ่มเพื่อนที่พร้อม support เขาอะไรเงี้ย เขามีบางอย่างที่ทำให้น้องนางเอกรู้สึกว่าอยากจะพึ่งพิงค่ะ และเขาก็พร้อมจะเป็นคนคนนั้นให้เธอเสมอ และตอนที่น้องนางเอกเข้าใจว่าพระเอกอ่อนแอนี่โคตรตลกเลย เนื้อเรื่องไม่เร็วไม่ช้ามากเกินไปค่ะ ตัวร้ายก็ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมไปตามกันนะคะ